มาครับทุกคน One More Time Baby ชิงที่หนึ่ง <coughs> เปิดบ้าน เปิดเกม เปิดบ้านมา เดอะเติ้ลเดอะตินที่ซิเวอร์ตรงกลางทุบอยู่ นัวอยู่ครับตรงกลาง อาชิ อืม เบอร์ใคร ประธานโทษครับทุกคนเมียโทรมา เมียโทรมา ไม่รับก็ไม่ได้มาดูกันต่อโอ้โหเบบี้หายไปล้านสี่แล้วเหลือสามล้านแปดไอ้สามล้านหกอ่ะแค่สามล้านสี่ มันมอจะกลับมาทวงบัลลังก์หรือเปล่าเดอะคิง ตรงกลางยังป่วนอยู่เดอะเบคลักๆไอ้สุโดนช็อตเข้าไปแล้วหนึ่ง จะทุบกลับได้ไหมไม่ได้โดนดักไว้โดนดักไว้ตรงกลาง ไอ้สุยังเดินเดินเดินด่าปิกาจู อยู่ไปหนึ่งเข้าได้ไหมปิกาจูบอกขอกลับก่อนอืมโอ้ยยิงอัดตูดปิกาจู คิวหลบได้อะลาพันเซลหืมเกี่ยวคอแตก เดอะคิงลาพันเซลดับเบิลโอ้โหโคตรแรง เดี๋ยวฝั่งลาสีลานทุกคนแพทริกทุบไปหนึ่งหืมเพื่อนยิงตามทาชิ ลาพันเซลลาพันเซลได้เข้า สี่ล้านหายเท่าไหร่หายไปสี่แสนเกือบห้าแสนทุกคน โคตรแรงลาพันเซล วันมอไทม์ กลับมาเป็นฝ่ายตามแล้วทุกคนสามล้านห้าฝั่งเบบี้ยังสี่ล้านห้าต่างอยู่ล้านหนึ่งแต่ว่าไม่ไม่น่ายากล้านหนึ่ง เดอะเบสโอ้ยไม่เข้าเข้ามาแล้วตรงกลางเปิดสวยมาก มิ่งมิ่งอียักเข้าไปอีกหนึ่งที สัปปะการะอะไรพาระอะไรยังทุบอยู่ตรงกลางยังโอ้ยข้างล่างก็เข้าโอ้ โอ้ยเชียด ปิมเดวิล ปิมเดวิลเอามีมานานแล้วทำไรปิมเดวิล พี่ปิมเขาไม่อีเขาไม่อีวะเมื่อกี้เขาเล่นเซตอะไรวะไม่ได้ดูเหมือนกันทุกคน คนยัง W อยู่จะเข้าได้ไหมจะเข้าได้ไม่ได้ ดูเกมตรงกลางทุกคน ตรงกลางยังเป็นลูฟี่ทาโร่ถือดูดไล่เตะโอเวอร์ยิงยัดลูฟี่ทาโร่ดูดล่วงจะกลับไหมไต้หวันกลับไหมไต้หวันเอากลับไหม วิ่ง และนี่ไม่ยอมให้เอากลับและนี่ล็อกเน่นไงกูว่าแล้วไม่ให้ไปหรอกดูดอะ และนี่ยังโดนลักๆจับอยู่นะครับ ไม่ใช่ลักๆสั่นนรกเซิร์ฟเวอร์ยิงอัดเข้าไปยังไม่ตาย และนี่เอาดูดกลับไปแล้ว แพทริกยังป่วนอยู่ข้างในนะ เอ็มเซเว่นหืม โดนสกายคิกหงายไปแล้ว อาชิจะโดนดูดไหม ปังเข้าไปหนึ่งอีกทีหนึ่งหมุน หายไปแสนนึงมันไม่เข้าน้อยจังวะ แต่คิดไม่แตกล่างมาอีกสองตัวอยู่ไม่ไหวแล้ววันมอทามวัตซับวัตเซิร์ฟตายห่าหมดโดนตบเข้าไปไอสู้ตบปิกาจูไปหนึ่งลาบันเซลยังเหลาอยู่ยังต่อเนื่อง เฮ้ยคนนี้ชื่ออะไรใครวะโอวอฟเหรอใครว่าอ่านไม่ทันวะ ควิกซิเวอร์ หืมมันจับเบิ้ลสวยโอ้ยโคตรดีอันนี้ไอเอ็มเซเว่นสองดอกเหลือล้านเดียว มาทามบอกอยู่ไม่ไหวแล้วล้านเดียวกับสี่ล้านห้า เลนนี่เหลาเรียบร้อยแตกโหดีนะเกิดกันถ้าไม่เกิดเลนนี่เหลาแป๊บเดียวแตกเลยนะ ไปที่คิวไหมไปที่คิวทีนึงแตกไหมห้าพัน เรียบร้อยเป็นฝั่งเบบี้วัตอัพชนะวันมอไทม์ไปนะครับ